ซึ่ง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 ระบบเนี่ยเขาให้เราเรียกว่าแพทย์แผนอนาคต
อืม
คำว่าแพทย์แผนอนาคตเนี่ยมันก็คือแพทย์
อืม อืม
ที่ทำงานในอนาคต
อืม
ก็คือหมอเนี่ยที่ที่ ทำงานในอนาคตอ่ะ
อืม
เพราะปัจจุบันเนี่ยมันยังอยู่ในในในโลกปัจจุบันเนี่ยมันยังมีแพทย์แผนปัจจุบันอยู่
อืม
ครับ
คนป่วยคุณป่วยคุณก็ไปหาหมอเอา
อืม
แต่ถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยเมื่อมันเกิดภัยพิบัติใหญ่อย่างที่พูดแล้วเนี่ย
อืม
คือมันไม่มีหมอ
ครับ
มันมีแต่คนป่วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขาเลยต้องบอกว่าให้มนุษย์ช่วยกันเอง โดยการให้เครื่องมือ
อืม
มาไว้ใช้ให้มนุษย์ช่วยกันเอง
เป็นเครื่องมือแบบไหนครับเครื่องมือที่เราจับต้องได้หรือว่าเป็นเครื่องมือที่ผ่าน พลังงานที่
เครื่องมือเครื่องมือเนี่ยก็คือเป็นเครื่องมือที่เป็นเหมือนคลื่น
จากมือเรา
เป็นเหมือนคลื่นพลังงานเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเขาให้เราเป็นเครื่องมืออ่ะสมมติเขาให้อุปกรณ์เรามาเป็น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 แท่งเหล็กสักอันหนึ่งเพื่อเอาไว้ใช้ช่วยคน เวลาที่มันเกิดภัยพิบัติแท่งเหล็กนี่มันก็ไม่อยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะช่วยคนได้ดีที่สุดก็คือ ใช้คลื่นพลังงานที่มันมองไม่เห็นแต่เขาส่งผ่านที่ตัวเรา
อืม อืม
เหมือนเราเป็นสะพาน
อืม
เป็นสะพานส่งต่อให้กับ คนป่วยอีกทีนึง
ในการรักษา
ในการรักษา
นี่คือเครื่องมือที่มันถูกผ่านเข้ามา
ใช่ถูกผ่านเข้ามา
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะเลือกคนที่รักษาได้เนี่ยอย่างที่พี่หนุ่ยบอกเมื่อกี้นี้คือต้องเป็นคนดีเท่านั้น
ต้องเป็นคนที่มีจิตที่ดีเป็นจิตอาสา
มีคนจิตไม่ดีแล้วได้รับการติดตั้งแบบนี้ไหม
ไม่มีอะไม่มีเขาระบบนี้เขาจะรู้เลยว่าคือเขาจะรู้ว่าคนนี้เป็นยังไง
ครับ
มันเป็น ไอ เอส โอ ของเขาเหรอมาตรฐานที่ต้องผ่านการ
เป็นมาตรฐาน
เป็นมาตรฐานการเรื่องของเขา
คัดเลือก
นั่นแปลว่าพระที่มีพลังในการทำแบบนี้อันนี้ผมผมคิดก่อนนะ
เลย
อ่า
อือฮึ
พระที่เขาแบบ รักษาคนได้อย่างเงี้ย เขาได้รับพลังจากนี้หรือเปล่า
คือ พระที่เขารักษาคนได้เราต้องแยกอย่างนี้ก่อนว่าถ้าเป็นพระเนี่ย
ครับ
เขาอาจจะเขาอาจจะฝึกสมาธิ คือถ้าพระเนี่ยพระที่เขาฝึกสมาธิถ้าเขาได้รับฌาน
อืม ครับ
ถ้าคุณได้รับฌานเนี่ย คุณได้สมาบัติเนี่ย
ครับ
คุณก็จะได้อภิญญาอภิญญาที่จะไปรักษาคนได้
ครับ
อืม
ถามว่าแล้วอภิญญานี้มาจากไหนมันก็คือของเขาล้วนๆเขาทำของเขาเอง
อืม
แต่คนที่เป็นคนที่มนุษย์ต่างดาวเลือกให้มาทำงานที่ติดอุปกรณ์ให้เนี่ย
อืม
คุณไม่มีอภิญญานะเพราะคุณฝึกไม่ได้
อืม
ครับ
คุณฝึกไม่ได้อย่างเนี้ยอย่างผมเองเนี่ยผมก็ไม่ได้เป็นคนที่นั่งสมาธิมาก่อนนะ
อืม
ไม่ได้นั่งสมาธิไม่ไม่สามารถที่จะเข้าฌานได้อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แต่เราสามารถเขาให้อุปกรณ์เรามา
อืม
เราไปใช้รักษาคนได้เลย
ครับ
เขาถึงให้เรียกว่าอุปกรณ์ไง
ครับ
อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็เหมือนฮาร์ดดิสก์อะเสียบแล้วก็ทำงานตามที่เขาบอกเลยแต่เมื่อ่กี้ที่คุณหันหลังคุยอยู่นะถ้ากล้องเดี๋ยวไปตัดเห็นว่าผมอมยิ้มอยู่คือไม่ใช่อะไรนะ
อืมใช
ครับ
ที่ผมอมยิ้มอยู่อะผมนึกถึงบางเรื่อง
ผมก็นึกถึงอยู่
เรื่องที่แบบหมอต้อง
ครับ
กับการให้อุปกรณ์
อื ม
แค่นั้นเอง
อืม
คือคือเราเหมือนอะตัวผ่านถ่ายพอพูดแบบในเรื่องของเนี้ยเหมือนที่แบบทำไมวันนั้นเราต้องเจอซึ่งจริงๆเราไม่ต้องการที่จะให้ใครมาอันนี้แล้วหมอต้องก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักกับเรามาก่อนเจอกันแค่สองสามครั้งแล้วอยู่ดีทำไมไอ้ทรายมันบอกว่าให้เอาผู้ชายคนนี้
อ่า
มาอยู่ตรงจุดนี้แล้วมาจุดนี้เสร็จ สัญญาณเนี่ยพลังงานบอกว่าให้เอาสิ่งเนี้ย ซึ่งเป็นพลังงานเนี่ยส่งมอบผ่านมือให้เขา
อืม
ทั้งหมดสามครั้ง
ครับ
คือสามเขาเรียกว่าสามฟังก์ชัน
อืม อืมอืม
ครับ
คือฟังก์ชันแรกก็คือ อะไรก็ตามแล้วแต่สอง สาม
ครับ
จนมาถึงตัวเนี้ยที่เขาวาดเนี่ย ที่เขาวาดไม่ได้อะ เราก็ไม่ได้เป็นคนที่จะบอกว่าเราเป็นคนให้แต่ทรายมันบอกว่าให้เอาสิ่งนี้ไปแล้วเขาไปทำอะไรของเขาต่อ
อืม
อืม
มันมันพอพอคุณพูดถึงเรื่องอุปกรณ์นะติดตั้งระบบอะ
อืม
ครับ
แสดงว่าสิ่งที่ผมอะคิดมาตลอดหรือว่าไงเนี่ยมันเริ่มเข้าเขาว่า มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติในแบบ ผีหรือพลังงานแบบประเภทที่แบบอันนี้นะ
ครับ
เรามองถึงเรื่องเรื่องจักรกลเรื่องเรื่องการใช้ศีลสติ
ครับ
หรือสมาธิที่ข้างบนใช้โทรจิตกันแหละ
เดี๋ยวนะผมกำลังคิดว่าตอนเนี้ยพี่ใหญ่ก็กำลังคิดเหมือนผมว่า คล้ายกันอยู่กับสิ่งที่เขาว่ามา
พอผมมาได้ฟังช่วงหลังๆตั้งแต่ครูตูนจนมาถึงอันนี้นะ มีความรู้สึกว่าคล้ายคลึง
คืออันเดียวกันนี่แหละ
ถูกแต่ตอนที่เราอ่านในเว็บไซต์อ่านในเว็บพลังจิตเขากะลาอะไรเงี้ยที่ไม่ได้พบปะผู้คนเนี่ยกับตัวตัวตัวที่ผู้พบเจอเนี่ยเราจะไม่รู้สึกแบบนี้เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเราจะรู้สึกของตัวเราแล้วเราบันทึกด้วยตัวของเราเองกับการผ่อนถ่าย
ครับ ครับ อืม ครับ
แต่พอเรามาเจอเขากับเขาเรียกว่าอะไรอะสัญญาณที่มันส่งมาหาเราที่แบบตึ๊ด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 ตั้งแต่ช่วงเนี้ยมาตลอดเนี่ย
อืม ครับ
มันเหมือนบ่งบอกว่า บาร์โค้ดอะ มันตัวเดียวกัน
อืม
แต่ลักษณะการทำงานของระบบที่ติดตั้งคนละแบบ
ต่างกัน
หน้าที่อ่ะเหมือนที่พี่พี่พีทบอกอ่ะ
ใช่หน้าที่
อืม
หน้าที่ของเขาคืออะไร
ครับ
มาต่อเลย
เหมือนเป็นแต่ละคนเหมือนเป็นฟันเฟืองของแต่ละจุดแต่ละจุด
ถูก ไม่สามารถทำอะไรได้ทีเดียวคนเดียวหมดแต่ทุกคนรับหน้าที่ไปจะ
ใช่ใช่
อืม
อยู่หน้าจะอยู่หลังจะอยู่กองกลางแต่ทุกคนอ่ะ
อืม
มันมีจุดหมายปลายทางเดียวกัน
ครับ
อย่างผมพูดเลย ผมกลัวเรื่อง เขาเรียกว่า ภัยพิบัติขนาดใหญ่
ครับ
ในช่วงตั้งแต่ที่ผมเนี่ยทำมาเนี่ยที่หนักๆเนี่ยในช่วง สองสาม ปีแล้วผมถูกเทสมาตั้งแต่เหนือใต้เหนือกลางใต้ออกตกทุกครั้งก่อนที่จะเกิดเหตุอ่ะผมมีการซ้อมตักเตรียมก่อนล่วงหน้าแล้วหลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์จะเกิดเหตุทุกครั้ง
อืม
และและอย่างที่เราไปแต่ละครั้งอยู่ในศูนย์กลางของภัยพิบัติที่กำลังเริ่มต้นเหมือนว่าเราไปยืนอยู่เงี้ยน้ำแค่เนี้ย ในเวลานั้นนะที่เราพอดจุดอ่ะ ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงน้ำท่วมหัวคุณอ่ะ แล้วเราต้องเอาคนออกสองร้อยคนพร้อมกัน
อืม
อืม
โดยคนสิบเจ็ดคนอ่ะ
ครับ
คุณคิดว่ามันทำยังไง
อืม
อืม
สติเลยนะเนี่ยพูดถึง
อยู่ศูนย์กลางของน้ำผ่าออก
ต้อง
ผ่ากลางและสองทีมอยู่ตรงฝั่งซ้ายขวา
อืม
จากสิ่งที่คาดการประเมินจากสิ่งที่เรามองไม่เห็น
ครับ
ว่าเล็กต้องอยู่ฝั่งนู้นทีมใหญ่ต้องอยู่ฝั่งนี้
อืม ครับ
มันเป็นแบบนี้เสมอ
อ่าฮะอ่าฮะ
อันนี้ด้วยสัตว์จริงเลยคือที่เราไปในยืนอยู่บนจุดศูนย์กลางไม่ได้จากข้อมูลข่าวสารที่จากโดยรวมสักส่วนทั้งหมด
ครับ
แต่มันดันไปยืนอยู่ตรงจุดนั้น
อืมฮึ
อืม มันก็เลยแปลกผมก็เลยพยายามหาคำตอบนะ คืออันนี้ on air หรือไม่ on air ไม่ทราบแต่ว่าในความรู้สึกเราว่าทำไมเวลาสิ่งที่เขาพูดอะเราไม่ได้ไม่ได้มองแล้วในเรื่องของ ยานวิเศษ
อืม
ยาน สำหรับแบบไอสิ่งที่เรียกว่ากสิณไฟกสิณอะไรต่างๆแต่มันเกิดจากการถูก
ครับ
กำหนดโดยพวกมนุษย์ต่างดาวที่มันใช้ตัวนี้ในการขับเคลื่อน
ใช่
อืมฮึ
อืม
เพราะว่าจริงๆเวลาบนโลกมนุษย์เราเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราจะให้เราไปฝึกจริงๆอ่ะอย่างเงี้ยอย่างต้องเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเดี๋ยวเออโอเคต้องงั้นเดี๋ยวต้องไปไปฝึกสมาธิก่อนนะเข้าฌานสี่ให้ได้ หมดชีวิตต้องฌานสองต้องยังไม่ถึงยังไม่ถึงนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเวลาเนี่ยมันมันกระชั้นเข้ามาแล้ว เพราะฉะนั้นต่างดาวเขาบอกไม่ต้องเวลาไม่ต้องไปฝึกเสียเวลา ไอ้คนที่เขาฝึกมาที่เขาเป็นเนี่ยก็ให้เขาใช้ของเขาไปแต่ในทีมที่เกี่ยวข้องกับต่างดาวคุณเอาอุปกรณ์นี้ไปแล้วไปใช้เลย
อืม อืม
เอาไปใช้เลยรวบรัดเลย
รวบรัดเลยเพราะมันไม่ทันแล้ว
มันไม่ทันแล้ว
อืม อืม
มันไม่ทันแล้วอุปกรณ์
เราคุยกันแบบตรงๆแฟร์ๆเลย
ใช่
ภัยขนาดใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นจะเกิดอยู่ในปีนี้หรือปีหน้าหรือไม่เกินปีหกสาม
เอ่อระบบเขาแจ้งมาก่อนล่วงหน้าแล้วนะเขาแจ้งมาหลายปีแล้วก็คือถ้ามันจะมี step ของมันอยู่
อืม
เขาจะไม่ได้บอกว่าปีไหนวันไหนแต่เขาจะบอก
อืม
step ของของที่สิ่งที่จะเกิด
อืม
เขาจะบอกเลยว่า step ที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ มันจะเกิดสงครามการค้า
อืม
เมื่อก่อนก็พูดคำว่าสงครามการค้านี่เราไม่เข้าใจนะ
อืม
สมัยที่เขาพูดเมื่อเมื่อเมื่อ ห้าปีหกปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกเดี๋ยวมันจะเข้าสู่สงครามการค้าก่อนเราก็ยังนึกสงครามการค้า
นี่คือสิ่ง
อันนี้เขาบอกผ่านใครมา
มันเป็นยังไง
อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะมันสงครามการค้านี่มันเกิดจากมนุษย์นะไม่ได้เกิดจากธรรมชาตินะ
ใช่ไม่หมาย step step ของ
step ที่มันจะเตือนมาเรื่อยๆถ้าสงครามการค้าตามที่พี่หนุ่ยพูดตอนนี้เป็น
step ที่มันจะมาเรื่อยๆ อืม ใช่นี่ไง
อเมริกากับจีน
มันเข้าสู่สงครามการค้านะ
สงครามการค้าคือ
ครับ
ใช่
ขึ้นเพดานภาษี
เสร็จแล้วเขาบอกว่าหลังจากที่มันเข้าสู่สงครามการค้าปุ๊บเนี่ย จะเริ่มเห็นแล้วว่ามันจะเริ่มมีการแบ่งแยกกัน
อืม
อืม
ชัดเจน ปัจจุบันเริ่มเห็นยังเริ่มเห็นยัง
สงครามเนี่ย
เริ่มเห็นการแบ่งแยกชัดเจนแล้วเริ่มชัดเจนขึ้นแล้วนะ
เห็น รัสเซีย
อ่า
จีนอิหร่าน
รัสเซียจีน
อืม ซีกหนึ่ง
เสร็จแล้วปุ๊บเขาบอกว่าหลังจากนั้นมาปุ๊บหลังจากสงครามการค้ามีการแบ่งแยกฝ่ายเรียบร้อยแล้วคราวนี้มันจะเริ่มรบกันจริงๆมันจะเริ่มรบกันจริง
อืม อืม
เป็นสงครามจริงๆ
ๆเป็นสงครามจริง
สงครามโลกครั้งที่สาม
สงครามโลกครั้งที่สาม
ๆสงครามโลกครั้งที่สาม ถึงขนาดที่เรียกว่าเขาเรียกว่ามันเป็นสงครามนิวเคลียร์
อืมฮึ
ตูมเดียวจบกันไปเมืองเมืองเหรอ
เพราะว่ามัน มัน มันไม่ได้แบบนึกออกมามันไม่ได้แบบส่งเครื่องบินมาแล้วก็ไปยิงถล่มกันเหมือนปัจจุบันเนี้ยไอ้อย่างเงี้ยเนี้ยสงครามปัจจุบันนี้มันยังธรรมดาอยู่
ครับ อืมฮึ
แต่สงครามที่มันจะเกิดในอนาคตอ่ะมันกดนิวเคลียร์เลย
หายกันไปเมืองเมืองจบกันไปเลยแพ้ชนะกันอยู่ที่ประเทศนั้นคือตูมเดียวจบเลยใครยิงก่อนชนะอย่างเงี้ยเหรอ
หายกันเป็นเมืองใช่ ใช่ เขาถึงบอกว่ามันเป็นสงครามใหญ่เพราะว่ามัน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 จะใช้นิวเคลียร์
คาดการณ์ว่าประมาณยังไงคือยังย้ำเหมือนเดิมนะเพราะมันมีแบบลายมันมีทรายที่แจ้งมาแล้วว่านี่นี่นี่เข้าเข้าหลอบ กรอบที่มันจะเป็นไปได้ เพื่อการเตรียมตัวนะใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
ก็ ก็เดี๋ยวผมพูด step ก่อนแล้วกัน
อืม
step ก็คือมันจะมีมันจะมีสงคราม
ครับ
แล้วสงครามเนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยที่เป็นสงครามระดับสงครามโลกเนี่ยเพราะว่ามันมีมันมีเรื่องนิวเคลียร์
ครับ
ไอ้ตัวนิวเคลียร์ที่มันระเบิดเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ไปกระตุ้น ไปกระตุ้นไอ้ที่มันอยู่ข้างล่าง
อืม
ปัจจุบันนี้เราดูข่าวประเทศต่างประเทศเราจะเห็นเลยนะว่าแผ่นดินมันไหวทุกวันนะ
อืมฮึ
นะ
ครับ
ถ้าพี่พี่ใหญ่ทำอย่างนี้ในวงการต้องรู้อยู่แล้ว
ครับเมื่ออาทิตย์ก่อนก็แปดจุดหนึ่ง
คือ อ่าเห็นไหม
แถวนี้ไม่ไกล
แล้วมันไหวเมื่อวานนี้ก็ญี่ปุ่นก็ไหวทั้งวัน
ใช่ครับ
ระดับห้าขึ้นระดับห้าขึ้น
ใช่
ไอ้ตัวนี้นะไอ้นิวเคลียร์ตัวนี้นะมันจะไปปะทุให้ไอ้ข้างล่างเนี่ย ที่มันกำลังรออยู่แล้ว ทำให้มัน เขาเรียกว่าเหมือนประมาณว่าเป็นเป็นเป็นระเบิดเวลา
อือฮึ
ทำให้มันปะทุขึ้นมาถึงบอกไงว่าระดับสิบห้าริกเตอร์นี่ไม่ใช่เป็นไม่ใช่แบบเป็นเรื่องที่แบบเป็นไปไม่ได้
ถ้ามันพูดกันง่ายๆเนี่ย คนเขาก็จะบอกว่าเรากำลังสร้างความตื่นตระหนกให้กับคนหรือเปล่าเพราะในประวัติศาสตร์มา
อืม
สิบห้า ริกเตอร์เนี่ยไม่
อืม
แทบจะไม่เกิดขึ้น
อืม
นอกจากว่ามันมีอะไรเมืองอะไรที่จมอยู่ใต้น้ำในอดีตนานมากแล้วอะ
อืมอืมอืม
แล้วมันจะเกิดขึ้นจริงเหรอ
ก็ <coughs> เอาง่ายๆว่าเราบอกว่า ประเทศประเทศไทยเราเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะมีแผ่นดินไหวเกินห้าริกเตอร์
อืม
อืม
อันนี้เราพูดเราท่องกันเหมือนเป็นสูตรคูณมาก่อนนะ
อืมอืมอืม
ครับ
แล้วตอนที่สึนามิ
อืม
ที่ว่าภาคใต้ตอนนั้นเท่าไหร่
อืม ใช่มาจากเกาะสุมาตรานิโคบาร์มานะครับก็
อ่า เห็นไหม
เจ็ดจุดเก้า
เจ็ดจุดเก้า
ครับ
ครับ
แล้วใครจะไปคิดว่าบ้านเราโดนแจ็คพอตขนาดนั้น
อืม
มันเป็นสิ่งที่มันมันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้นะ
อืม
ครับ
เออแต่มันก็เป็นไปได้แล้วก็ลองดูซิว่าที่เขาบอกว่า <coughs> ที่ ยกตัวอย่างที่แผ่นดินไหวที่ที่เฮติ ที่คนตายเป็นล้านนะ
ครับ
อืม
คือมันไหวระดับแปดริกเตอร์เจ็ดแปดริกเตอร์
อืม ใช่
ซึ่ง มันก็ไม่เคยมีประวัติมาก่อนนะว่ามันจะไหวขนาดนั้นนึกออกไหม
อืม
แล้วแบบอยู่ๆมันก็มามันทีเดียวเลยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าก่อนเลย
อืม
มาถึงโคมเลย
อืม
แล้วก็เอาเมืองหลวงหายไปทั้งเมืองเลยนะ
อืม
นี่เขาถึงบอกว่ามัน เราคิดว่ามันเป็นมันไม่ได้หรอกแต่มันก็เป็นแหละ
อืม
แล้วต่างดาวเขาก็ให้เราดูให้เราดูในสิ่งปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นว่าไอ้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เนี่ยมันกำลังขึ้นทยอยเป็นขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ให้ลองสังเกตดู
มนุษย์ต่างดาวเขาบอกเราเพราะว่าอะไรอ่ะเขามีเครื่องมือหรือเทคโนโลยีหรือจิตของเขาหรือโทรจิตที่บอกได้บางส่วน การเห็นภาพภัยพิบัติหรือเกิดเหตุใดๆที่เกิดขึ้นกับโลกมนุษย์สู่มนุษย์ที่กระทำกัน เขาเห็นแบบนั้น
คือพูดง่ายๆว่ามนุษย์ต่างดาวที่เขามาเนี่ย <coughs> มนุษย์ต่างดาวที่เขามาที่โลกเราของเขากะลาเนี่ยนะ
อืม
เขามาจากมิติที่สูงกว่าเรา เรานี่อยู่แค่มิติที่สามนะ
อืม
มิติที่สี่เรารู้ว่ามันเป็นพวกวิญญาณอะไรพวกนี้รู้อยู่ใช่ไหม
อืมอืม
มิติที่ห้า
อืม
เราก็ยังพอเทียบเคียงได้ว่าอ๋อมิติที่ห้าก็น่าจะเป็นระดับเทพพรหมนะ เทพพรหมพระพิฆเนศนี่โอ้มิติที่ห้าเนาะ
อ่าฮะอืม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 
หน้าตาท่านเป็นอย่างนี้เรายังพอคาดเดา
อืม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 
<coughs> ต่างดาวเขาบอกเขามาจากมิติที่เจ็ด
สูงขึ้นไปอีก
คุณคุณลองนึกออก
ครับ
เราจะนึกออกไหมว่ามันมันไอ้มิติที่เจ็ดในหน้าตาเป็นยังไงวะ
เรายังไปไม่ถึงเลยเรายังอยู่แค่มิติที่สาม
มันไปไม่ถึง แล้วเขาก็เลยบอกเขาก็เลยบอกเราบอกว่าเราอย่าไปคิดเพราะเราคิดไม่ได้เขาบอกอย่าไปนึกอย่าไปเขาบอกเขาบอกนึกมันนึกนึกไม่ได้
เดี๋ยวไปนึกถึงขนาดนั้น
ให้เราอะ <coughs> ให้เราดูข้อมูลจากที่เขาบอกมาแล้วเราไปดูที่เขาบอกมาตลอด
อืมและทำ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย
อืม
กับไอ้สิ่งที่เขาเอามาให้เราดูอย่างเช่นจานบินที่เขามาบินให้เราดูหรือต่างดาวที่เขามาให้เราเห็นอะไรเงี้ย
เขาสามารถทำให้เราเห็นแบบ ทั้งประเทศเลยใช่ปะ ยืนยันออกข่าวใหญ่แบบทุกช่องในประเทศไทยเลยว่าแบบเนี้ย
คือคือ มันมันเป็นอย่างนี้
ยานเนี่ยมาคาอยู่ตรงสีลมเนี่ย
ทั้ง ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงเลยเนี่ยมันมีกฎอยู่ข้อหนึ่งที่มันเป็นกฎที่แบบว่าสำคัญที่สุดเลยในการมาของต่างดาวเขา กฎข้อนี้ ของเขาเรียกว่ากฎจักรวาลของเราเรียกกฎแห่งกรรม
อืม
ความหมายก็คือว่าต่างดาวที่เขามาบนโลกเราเนี่ยเขามา ไม่ว่าเขาจะมาช่วยเรื่องอะไรหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะมีกฎของเขาอยู่ก็คือว่าเขาจะไม่ก้าวล่วง เขาจะไม่ก้าวล่วง
ไม่เข้ายุ่งเกี่ยวกับกรรมของใคร
ใช่เขาจะไม่ก้าวล่วง
แต่เตือนได้
เตือนได้แต่เขาจะไม่ยุ่งแล้วก็อีกอย่างก็คือเขาบอกว่าคนจะต้องพูดอย่างเงี้ยว่าอ้าวก็ในเมื่อต่างดาวมีจริงทำไมแกไม่เอามาจอดลงสี่แยกไฟแดงไปเลย
อืม
อืม
ถูกไหม
อืม
ให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย
<coughs> เคยดูหนังเรื่องอะไรอะไรว่อนไหม ที่มันเป็นจานบินที่มันเป็นรูปทรงไอเนี่ย
อะไรวะ
ไอ้ครึ่งวงกลมเหมือนเนี่ยเหรอ
รูปทรงครึ่งวงกลมแล้วมาจอดลอยอยู่กลาง
เหมือน
แล้วมารออยู่
เหมือนพระจันทร์น่ะเหมือนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอย่างเงี้ยแล้วมาตั้งงี้
เออไม่จันครึ่งเสี้ยว
อ๋อเคยดูเคยดูเคยดู
อะไรบ่อ่า
อืม
ครับ
อืม
อ่า ที่ที่
ก็ไม่รู้บินไปทำไมแล้วก็มาจอดอยู่ตรงนั้น
ที่ที่อ่าที่เขาบินมาแล้วเขามาจอดอยู่
อืม ค้างอยู่อย่างนั้นอ่ะ
อืมอืม
เขาค้างอยู่นะ
ทุกคนก็ตื่นตกใจหมด
ครับ
คือเรารู้เลยใช่ไหมว่านี่คือต่างดาว
อืม
เราในหนังเราเห็นไหมว่าเขาทำยังไงคือทั่วโลกเขาระดมสรรพกำลังไงนะ
ให้ไปถ่ายเขาแล้วไปจริง
ครับ
ไม่ใช่เขาจะถามเลยว่าแกมีอาวุธแกมีอะไรมั่ง
ดิงเขา
อืม
หมายถึงว่าประเทศนี้มีอะไรมั่งที่แรงๆอ่ะแรงๆอ่ะ
ครับ
แล้วเอาไปจ่อไว้เลย
จ่อรอ
อืม
จ่อรอเลย
อืมแต่มีการเจรจากัน
คือ คือมันเจรจาไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
ใช่
อืม
มัน
เพราะมันคุยไม่ได้
มันคุยไม่ได้อยู่แล้ว
ก็ไปหาคนที่ถอดรหัสต่างๆมา
ใช่มันต้องไปหาคนที่ถอดรหัสแต่ว่าเขาแค่มาลอยอยู่เนี่ย
อ่าฮะ ครับ
เขาแค่มาลอยเฉยๆเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
อืม
แค่ลอยเฉยๆนี่คือสัพพะทุกประเทศ
อืม
มารอหมดแล้วนะ
คิดว่าจะโดนโจมตี
กูสอยแน่ๆ
อืม
กูสอยแล้วล่ะอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
ถ้าเป็นต่างดาวลงมาเนี่ยคือมนุษย์โลกเราเนี่ยมันจะมีความจำฝังอยู่ในหัวเพราะว่าหนังด้วย
อืมอืม
มันต้องมายึดโลกแน่ๆเลย ถูกไหม
อืมไม่ได้มองว่ามีพันธมิตรจากนอกโลกเพราะว่า
อ่าไม่ได้มองว่าอ่าใช่ใช่ใช่
ความเชื่อว่าต่างดาวไม่มีจริง
อืม เพราะฉะนั้นต่างดาวเขาบอกว่าในเมื่อถ้าเกิดเขาจะลงมาแล้วทำให้มนุษย์โลกเป็นแบบนี้เนี่ย เขาจะต้องลงมาทำไม
อืม
และอย่างคือมันก็เหมือนการช่วยมันก็เหมือนพี่ใหญ่ไปช่วยคน
อืม
แต่สมมติถ้ำหลวงเนี่ย
อืม
พี่ใหญ่จะเป็นหนึ่งในทีมที่ช่วย
อืม
เราจำเป็นไหมที่จะต้องวิ่งไปออกหน้ากล้องเฮ้ยเราผมมาแล้วนะอะไรเงี้ย
อืม
ถูกป่ะเราก็มาช่วยเราก็ทำไป
อยากทำอยู่แต่ไม่มีเวลา
<laughs> เราก็คือเราก็ทำของเราไปถูกไหม
อยู่บนภูเขา อ๋อใช่ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าภารกิจเราคือเรามาช่วยเราก็ทำไป
ใช่ทำหน้าที่ที่เราได้ทำให้เต็มที่
ทำหน้าที่ที่เราได้รับไปใช่
ครับ
เหมือนกันเหมือนกันที่ต่างดาวที่เข้ามาเนี่ยก็คือเขามีหน้าที่มาทำงานของเขาเขาก็มาทำ
อืมอืม
อืม
แล้วคุณลองคิดดูด้วยว่าต่างดาวที่เขาบินข้ามจักรวาลมาเนี่ย
อืม
ขนาดนั้นน่ะแล้วมันจำเป็นไหมที่จะแบบว่าเอาจานบินมาแล้วลงมาจอดตรงสี่แยกไฟแดงแล้วให้เดินลงมาแล้วให้คนมาเซลฟี่เล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม